เจอฟางทรงเครื่องเข้าไปแล้วเป็นยังไง วันนี้ไม่มีหญ้า แต่ได้กินฟางทรงเครื่อง เป็นยังไงล่ะ ฟางทรงเครื่อง พอกินได้ไหม ฟางทรงเครื่อง เต็มปากบ่ ฟางทรงเครื่อง เป็นยังไงฟางทรงเครื่องตัวนี้ เต็มปากเลย ฟางทรงเครื่อง